ฝนตกพี่น้องมื้อนี้ เวลาเก่าเวลาเดิมคือมื้อวานนี้ แต่บ่ตก มื้อวานนี้ตกแฮงกว่านี้เนาะ มื้อนี้ตกปล่อยๆ แต่ว่าก็มีฟ้าหึมๆ แหน่จักหน่อย แต่มื้อวานบ่มีเสียงฟ้าเลย มื้อนี้มีเสียงแหน่จักหน่อย แต่ก็บ่แฮง ก็พอได้ถ่ายคลิปได้อยู่พี่น้อง ชุ่มชื่น ชุ่มชื่นเด้อพี่น้องเอ้ย ต้นไม้ต้นไรก็ชุ่มชื่นเนาะ ได้น้ำฝน อุดมสมบูรณ์บ่ปีนี้พี่น้อง ฝนดีตั้งหัวปี คันเป็นแบบนี้เนาะ ข้าวน้ำซ้ำปลาคือสิมีราคาเนาะ ฝากไปถึงรัฐบาลแหน่เด้อ ชาวไร่ชาวนาคือจนหลายแท้ ฝนดี ข้าวดีก็สิ ราคาสิบ่ดีบ่ ฝนตกฝนดี ปีนี้ฝนดีตั้งหัวปี เบิ่งแหน่พี่น้อง หญ้าหลายหลายปีนี้ ข้างบ้านเบิ่งก็บ่ได้เลยพี่น้อง ดินเหนียว บ้านนี้ก็เอาดินมาใส่ใต้ล่างไว้ เจ้าของบ่อยู่ น้ำก็เซาะลงมาหมดเลย มาเฮือนข่อยนี่แหละพี่น้อง บ่ได้ลงไปไสดอก เอาไปมาเฮือนข่อยสิต่ำกว่าหมู่ เขาเจ้าเอาดินใส่สูงหลาย ฝนตก ฝนตก บ่ได้ไปไสเลยมื้อนี้พี่น้อง ฝนตก ฝนเลยตกลัดหน้าเลยบ่ได้ไปไส อยู่บ้านเลี้ยงหลานเนี่ย มื้อวานนี้ก็ยังว่าได้ออกไปนาแหน่จักหน่อย ออกไปเบิ่งกล้า ออกไปเบิ่งไอ้ไก่สิเคลียร์ข้าว มื้อนี้บ่ได้ออกไปเลย ชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำ ก็อยู่บ้านนี่แหล้ว มืดอยู่มื้อนี้ คาดว่าสิตกยังมืดพี่น้อง คาดว่าสิตกทั้งวันเด้อพี่น้อง ตกมาโลดสิได้ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ